รสแห่งธรรมชำนะ ซึ่งรสทั้งปวงนะฟัง คำว่ารสทั้งปวงมันก็หมด ไม่ว่ารสอะไรทั้งนั้น รสแห่งธรรมนี้เป็นยอด หัวชนะรสทั้งปวง ที่ตรัสไว้เช่นนั้นก็คือพระพุทธเจ้า ผู้เคยมีรสมีชาติ เต็มพระทัย ได้ผ่านมาแล้วทราบทุกรสทุกชาติ มีความหนักเบามากน้อยเพียงไร ทรงทราบหมด แล้วก็ ทรงทราบ รสแห่งธรรมประจักษ์พระทัย เป็นรส ที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยมคือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่า รสชาตินั้นก็ ประเสริฐสุด นั่นแหละ และเอารส ที่ได้ทรง ประจักษ์ในพระทัยแล้ว ออกมาประกาศสอนโลกจึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแม่นยำ ไม่มีอะไรผิดไปแม้นิดหนึ่ง เพราะได้ เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระทัย รสที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กัปกี่กัลป์พระองค์ก็ทรงทราบหมด ได้ทรงลิ้มรสหมดแล้ว รสแห่งธรรมก็ได้ทรงลิ้ม ด้วยพระทัย จึงได้นำรสนี้มาประกาศสอนโลก ว่ารสแห่งธรรมชนะซึ่งรสทั้งปวง คำว่ารสแห่งธรรมนี้เมื่อเราแยกออกก็มีหลายชั้น ของรส การให้ทานก็มีรสอันหนึ่งที่ให้ผู้ได้บริจาคทานได้รับความเอิบอิ่ม รู้สึกว่าใจมันพองขึ้น อาจารย์เองเคยเป็น ถ้าได้ทำบุญให้ทานอย่างถึงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าจิตใจนี้มันพองขึ้นมันเบาไปหมด ว่าสิ่งที่เราทำไปนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้ให้แก่ผู้รับจริงๆ เราให้ไปเพื่อผู้รับให้รับ ประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจ แล้วจิตใจเรารู้สึกมันพองขึ้นมานี่ก็เป็นรสอันหนึ่ง ความรสแห่งความตระหนี่มันก็สู้ไม่ได้ อันนี้มันชนะลดความตระหนี่ไปได้ วัตถุสิ่งของเงินทองและไม่ว่าอันใด เมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิทธิ์ทำไมจะไม่รักไม่สงวนต้องรักต้องสงวนด้วยกันทั้งนั้น แต่ทำไมจึงสามารถให้ทานได้ ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรม ที่ได้เคยสั่งสมจาคะเจตนานี้มาจนฝังใจเช่นเดียวกันเป็นนิสัย เป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะ ชนะความตระหนี่เหนียวแน่นความเห็นแก่ตัวนั้นได้ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้น นอกจากความดีที่ตนมุ่งหวังอยู่แล้วจากการทำความดีต่างๆเท่านั้น การรักษาศีลก็มีความเย็น จิตเย็นใจ เพราะศีลนั้นเป็น สิ่งที่รักษาไว้ซึ่งความกำเริบความกระทบกระเทือนซึ่งกันและกัน กระทบกระเทือนสมบัติกระทบกระเทือนจิตใจของกันและกันเราก็รักษาไว้ได้ ไม่ให้จิตใจสมบัติคนอื่นได้รับความกำเริบจากเรา เราเองก็ภูมิใจว่าได้ทำประโยชน์แก่ตนเองได้รักษาตนเองโดยเข้มงวดกวดขันถูกต้อง ไม่เป็นการกระทบกระเทือนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเพราะความผิดศีลของตน ที่รสแห่งสมาธิ จิตที่เคยฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนเป็นจิตที่เต็มไปด้วยความรุ่มร้อน ซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความสายแสความวุ่นวายต่างๆแล้วมาปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาภายในจิตใจนี่ก็เป็นรสอันหนึ่ง สามารถที่จะเห็นโทษแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้ว เพราะเกิดความสุขขึ้นมาในขณะที่สงบ ความสงบนี้มีกำลังมากน้อยเพียงไรก็ยิ่งจะให้เจ้าของมีความเอิบอิ่ม มีความปีติยินดีในความสงบสุขแล้วมีแก่ใจที่จะ พึงบำเพ็ญจิตใจของตนให้มีความสงบแน่นหนามั่นคงมากยิ่งขึ้นเพื่อเพื่อรส แห่งความสงบนี้จะได้เด่นขึ้นโดยลำดับตาม จิตที่มีความมั่นคงขึ้นโดยลำดับ เพียงรสสมาธิก็ทำให้เราเพลิน เพลินทั้งกลางวันกลางคืน ไม่อยากยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัว แน่วแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความสบายไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องหรือยุ่งกวน นี่เป็นรสอันหนึ่ง นี่รส ปัญญา ซึ่งถอดถอนพิษภัยได้แก่กิเลสแต่ละประเภทประเภทออกได้ เหมือนถอดเสี้ยนถอดน้ำออกจากตัวของเรา ก็เป็นรสอันหนึ่งอันหนึ่ง โดยลำดับเช่นเดียวกัน ปัญญาขั้นหยาบก็สามารถถอดถอนกิเลสขั้นหยาบออกได้ซึ่งเป็นเสี้ยนหนามชนิดหนึ่งชนิดหนึ่ง เสียดแทงอยู่ภายในจิตใจ แล้วปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถอดถอนกิเลสส่วนละเอียด อันเป็น เสี้ยนหนามส่วนละเอียดเสียดแทงจิตใจนั้นออกได้โดยลำดับลำดับ จนกระทั่ง ปัญญาสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นภัยหรือเสี้ยนหนามนี่คือกิเลสต่างๆออกจากหัวใจได้โดยสิ้นเชิงผู้นั้นชื่อว่าได้รับ รสแห่งธรรม โดยสมบูรณ์ตามหลักที่ท่านพูดไว้ รสแห่งธรรมชนะซึ่งรสทั้งปวงนี่เป็นความสุดยอดแห่งรส ในโลกนี้ไม่มีรสใดที่จะ ชนะรสแห่งธรรมได้ ผู้ได้ลิ้มรสแห่งธรรมนี้ ประจักษ์ใจแล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวาง รสทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงโดยไม่มีความติดอกติดใจ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอน ว่ารส แห่งธรรมชนะซึ่งรสทั้งปวง ก็หมายถึงรสนี้เป็นรสที่สุดยอดแห่งธรรมทั้งหลาย และรสนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทำผู้ปฏิบัตินั้นให้มีความจืดจางห่างเหินห่างเหินจาก ความสุขอันเป็นบรมสุขตลอดไป แม้จะเป็นรสแห่งธรรมในขั้น ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะ ก็เป็นรสที่จะยังผู้นั้นให้รับความสุขความสบายในภพนั้นๆตลอดไป นี่ท่านเรียกทว่ามิตรก็เป็นมิตรแท้มิตรพึ่งเป็นพึ่งตายได้แท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นรสชาติอันหนึ่ง ประดับใจของเรา ทางเดินของจิต ที่จะไปนั้น มีกุศลและอกุศลเป็นเข็มทิศทางเดิน เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติ ผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบตนเอง จึงต้องมีความมั่นใจใฝ่ เข็มทิศทางเดิน อันดีงาม ได้แก่ศีลธรรม ซึ่งจะเป็นเครื่องพยุงเราให้ไปสู่ สถานที่ดีคติที่งาม นี่คือผู้รับผิดชอบเรา ธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเรา ส่วนบาปอกุศลนั้นเป็นภัย มีมากมีน้อยก็คอยรังแกรังควาน คอยเหยียบย่ำทำลายเราอยู่เสมอ ปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงทรงติเตียน และแนะนำสั่งสอน ให้รู้โทษของมันและหาอุบายวิธีแก้ไข ออกโดยลำดับลำดับอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเจือปนกับจิตใจของเรา ซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี้เลย คุณค่าของจิต เมื่อได้ปฏิบัติสัมผัสกับธรรมแล้ว จึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกัน ธรรมกับจิตจึงแยกกันไม่ออก จิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิต เมื่อถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้น การปฏิบัติธรรม ก็คือการปฏิบัติต่อจิต การรักษาธรรมก็คือการรักษาจิต การแก้สิ่งต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งาม ก็คือการชำระล้างสิ่งสกปรกโสมมออกจากจิตใจของตน เพราะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการ นับถือหรือรักษาตนโดยชอบธรรม ศาสนาเป็นของกลาง คือพระโอวาทคำสั่งสอนนั้นเป็นแนวทางชี้บอกไว้สำหรับ ผู้ประพฤติปฏิบัติจะได้ดำเนินตาม นี่เป็นฝ่ายเหตุ ฝ่ายผลคือความสุขความสบายอันจะพึงได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลำดับลำดับจนถึงจุดหมายปลายทาง พระพุทธเจ้าไม่ทรงแบ่งสรรปันส่วนอะไรจากพุทธบริษัทที่ปฏิบัติตามพระโอวาทคำสั่งสอนของพระองค์เจ้าเลย เฉพาะพระองค์เองมีความสมบูรณ์พูนผลเต็มที่แล้วเรียกว่าบรมสุข ไม่มีอันใด จะขาดจะเกินบกพร่องในพระทัยที่บริสุทธิ์เต็มส่วนแล้วนั้น จึงไม่จำเป็นที่จะต้องต้องมาแยก แบ่งสรรปันส่วนออกจากพุทธบริษัททั้งหลาย ศาสนาจึงเป็นของกลาง วางไว้ด้วยพระเมตตา ล้วนล้วน ไม่มีอันใดเจือปน โลกามิตรใดๆผลจะพึงได้รับตอบแทน พระองค์ไม่มี ประทานไว้ให้สัตว์โลกด้วยความบริสุทธิ์พระทัยและ พระเมตตาเท่านั้น เราผู้ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอันเป็นคำสอนที่เรียกว่าสวากขาตธรรม ซึ่งพระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วและเป็นนิยานิกธรรม นำสัตว์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบให้พ้นจาก อุปสรรคเครื่องกีดขวางหรือกองทุกข์ไปได้โดยลำดับจนกระทั่งทั้งถึงวิมุตติปนิพพาน เราจึงควรภาคภูมิใจในพระโอวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อ จะได้เลื่อนฐานะ จากความเป็นอยู่ ที่ไม่พึงปรารถนาอันมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ ให้ขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ สมกับศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดชำระล้างสิ่งที่สิ่งที่สกปรกให้กลายเป็นของสะอาดไปตามๆกัน จิตใจพร้อมที่จะรับเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้อง แต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเลือกเฟ้นว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร สิ่งไม่ควรแม้จะมีความรักชอบก็ต้องฝืนใจแก้ไขดัดแปลงกันไป สิ่งที่ ไม่รักชอบแต่เป็นธรรมแต่เป็นของดี ก็ต้องฝืนจิตฝืนใจบังคับบัญชาตนเองให้ดำเนินไปตาม สิ่งที่ถูกต้องดีงามนั้นผลจะพึงได้รับเป็นที่พึงพอใจ เช่นเดียวกับเราทำงาน ไม่ใช่จะมีความขยันหมั่นเพียรกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความขี้ขี้เกียจอ่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบังคับว่าต้องทำเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วก็ทำตามเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจนี่การปฏิบัติศาสนธรรมก็เป็นเช่นนั้น บางครั้งบางคราวมีความท้อแท้อ่อนแอตำหนิติเตียนตนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการเหยียบย่ำทำลายตนลงอีกมากมายก็มี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วเมื่อ เราเป็นผู้มีเหตุผลและหนักในเหตุผลอยู่แล้ว ก็นำเหตุผลนั้นมา แก้ไขดัดแปลง ความคิดที่ไม่ดีนี้ ให้ห่างเหินออกไปจากตัวเองแล้วดำเนินตามหลักธรรมหลักเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจ